เร็ว
เฮ้ย
มาแล้ว
เจ็ดไปเลยไป
คิดดูอ่ะพี่โจ๊ก ฝั่งนู้นคนอายุเยอะสองคนน่ะ
ผม
แล้วก็รู้พี่อ่องแกช้าอยู่แล้วอ่ะแล้วเขายังทำอ่ะ
ดูดูแบ็คก็เสิร์ฟมาหน้าซ้ายเลยเนี่ย
ผู้ชายกำลังจะหลงแล้ว
โอ้ยป้าแก่วันนี้ป้าแก่หมดแรงมากเลย
โอ้สุดยอดนะ พี่ออกแก้ผมหน่อยพี่
ต้มไม่ยังวะเนี่ย
มากถึงลูก
โอ้โห
พยายามดัดขาเนี่ยนั่ง
รอไม่กี่หลังข่าวแล้วจะแปล
ซ้ายตายเลย
เฮ้ยเห็นไหมเว้ย
ว่าแล้วส่วนเน็ต
แต้มแต้ม
3
โอ้ยพี่ต้อยจัดให้ ต้องห่วงหรอก
เอาไปหน้าซ้าย
ไปเจ็ด
ไป
เอาขาลงเลย
เตะอย่างนี้เป็นแต้มไปลองเลยเนี่ย
มันจะตกเท้าอยู่แล้ว
ตุ้มเป็นแต้มไปลองเนี่ยนะ
เดี๋ยวพี่ต้อยจัดให้ เดี๋ยวพี่ต้อยจัดให้ครับ
เอาไปหน้าซ้าย
เฮ้ย
โอ้ยปาดไม่ทัน
มาเอาแล้ว
โอ้ย ไกลไกลไกล
เอาไปซ้ายสุด
เอาไปเจ็ดลูกปิด
เฮ้ยเฮ้ยดีอาจารย์ดีดี
ทีมอาจารย์น่ะทีมอาจารย์น่ะ ทีมอาจารย์น่ะทีมอาจารย์น่ะ อาจารย์จะเอาเข้าไปเตะแล้วอาจารย์ไม่เข็ดแล้วเขาเข้าไปเตะ
ไม่ใช่เราได้แกอยู่กับผมได้แชมป์
อาจารย์จะไม่เข็ดอีกใช่ไหม
ออกเองนะนะปุ๊บผมและใครไม่รู้นั่นเนาะ เออแชมป์จนออกเองอ่ะ
โอ้พี่ต้อยแชมป์มาตั้งนานแล้วใช่ไหมนี่
ฮะ
2-0
ยังไม่นานยังไม่นาน3-4 เซต3 เซต
มานับกันลูก
เฮ้ยผมแพ้เพื่อนผมมาเนี่ย
ยังไม่ไปซื้ออีกยังไม่ไปซื้ออีก เอาทางนะทางนะ
เซ็นไปก่อนเพื่อนเดี๋ยวปีใหม่จ่ายเด้อ
เอาน้ำมาให้อาจารย์กันหน่อย
จะมีราคาก็บอกนะครับแจ้งได้นะครับ
ไม่เพียงแต่เบียร์เอาน้ำให้อาจารย์ เพราะพี่รถอาจารย์ยังไม่กินเบียร์แล้ว
การจะชี้มันจะกลับกินอยู่บ้านคนเดียว แกไม่กินกับพี่โจ
จำเลย แล้วก็ไม่
ไม่มีหลังรถเนี่ย
เออลืม
ไม่หรอกพี่ต้อยพอกลับบ้านได้เบียร์ในตู้เย็นกระโดดใหญ่เลย
ฮะ ไปพี่
ไม่ขาวาง
อาเรือ
ไว้
สกินเมื่อวันเสาร์นี้
มันจะไป พี่แค่นี้ก็หลับทั้งวัน
ใครเอาน้ำเปล่าไปเปิดนะหลังรถ
ชิงที่สาม เราลองแพ้ทั้งสองคน
เป็นลังเลย เอารถน้ำหลังรถนะพ่อนะ
ไอ้แจ็ค แพ้แต้มเดียว พวกคนชัยอ่ะ
สปอนเซอร์เบียร์ปีใหม่เด้อ
อายุเท่ากันไหมเพื่อนกันเลย คนที่ทีมด้วย ตัวยกไหม เออ ยกสวยแน่นจริงๆแล้วไอ้เตะเท่าเดิมเลยอะผมไม่เห็นผมไม่เคยเห็นนานแล้วผมเห็นวันนั้นเลย โอ้ยังเตะเท่าเดิมเลย เตะดีมากเลยอ่ะ
อย่าพยายาม นี่แหละจังหวะนั่นแหละพี่ พี่ต้อยเริ่มเสิร์ฟลูกสูงแล้ว
มีมวยแห้ง
เพราะผมโยนลูกเร็วเหมือนพี่มันเร่งพี่ไง
ฮะ
แล้วผมเป็นคนโยนลูกพุ่งอยู่แล้วไง
เอาจัดไป
ต้องโยนให้พี่งั้นแหละแล้วพี่ก็ ลูกไหนสั้นพี่ก็โน้มตัวใส่ไปปั้งปั้ง
ที่เราต้องให้ไอ้ตั้มมันชนะไง
ให้มันชนะ
เออเดี๋ยวไอ้ตั้มแพ้ตั้มกลับบ้าน
กลับไปสอนกระบงกันบ้านลูกอีกเพื่อนผมอย่างนั้นเด้เพื่อนผมอ่ะต้องให้มันชนะ
มันเมาแล้วด้วย
มาว่า
พี่จิ้มมาก็โทนให้ตั้มเลยเดี๋ยวมาเชียร์
เป็นไงเพื่อน
ตามถ้าเกิดว่านักฝ่ายตรงข้ามมีเดิมพันและเจ็บนี่ปรับแพ้เลยใช่ไหม
แพ้พี่ก็เสีย
เบียร์มาแล้ว
อ้าวพร้อม1-0
เด็กวันนั้นเลย
ที่มันถ่ายมาแล้วถึงนี่ลงกันนะ ทำไมมันแพ้
แพ้เข้าสนาม เข้าหลอกมวยลูก
เยี่ยม
ใครป่วยเพื่อน
รับน้องรับพี่แบบนั้น
รู้ป่ะพี่
สนุกก็กินพี่ก็มาก็ทำมาแรงอยู่แล้ว
ผมไม่ได้กินผมไม่ได้กินผม
โอ้โห
แต้มขาดยังครับ
หาตัวตัวไม่เล่น
ไม่เดียวหยุดอ่ะเล่นอ่ะ
เตือนก่อนนะเตือนก่อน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 นะ
แก้แค้นได้แล้ว ได้คืนมาแล้ว
สองเท่าแก้แค้นไปพี่
แก้แค้นไอ้เสียไอ้เสียอะไรแล้วเครื่องเสียงอ่ะ
โอ้ย
เอ้าตัวไหนพี่
โอ้โห ว่าจะแพ้หรือจะเข่าตอนแรก ไม่พี่
ไปแล้วพี่โจ๊กมาจะให้ตามตั้มแก้แค้นหน่อยพี่
โอ้ไม่สู้ไม่ได้ แล้วสองถ้าเม็ดเดียวอยู่เล่นนะ
แทงเอาอะไรเนี่ยไม่เดียวหยุดเนี่ย เอางี้พี่โจ๊ก แทงจ่ายค่าเกม
ยกซ้าย
แทงจ่ายค่าเกมเลยว่ะ
โอ้ยไม่เล้าใจ พี่เลย
เอา
อะไรนะพี่ที่เหรอ วันไหนว่างโทรมาพี่
โอ้โหโดนดิ ช้านะตัวเตะครับช้านะครับ ตัวเตะช้านะครับ ทบทวนตัวเองด้วยครับ
อะไรครับ ล็อก
ไปยืนคู่กัน
ร้องเลยล่ะ
ซ้าย เฮ้ย ไม่ต้องมาตรงนี้เลย
ซ้ายหรือขวาวะ ถ้าเบียร์พี่หกซื้อคืน2 ขวดแล้ว
เฮ้ยว่าแล้วว่าแล้ว
เล่นซ้ายขวา
โอ้ยอะไรวะ
เหนียวลงไปเปิดให้ได้เปิด
ก็ไม่มีสนามรองรถ
ขึ้นหน้าให้ได้ เปิดขึ้นมาแล้วก็จับมาให้พี่ จับมาดี
เฮ้ยนี่ตั้มเขานะ
โอ้อะไรวะเฮ้ยตรงนี้รั่วว่ะเฮ้ย
ตีขาทิ้งซะมั้ง เฮ้ยแล้วยิงได้
เดี๋ยวลอง ย่อนิดนึงลองย่อแล้วประคองลูกขึ้นมาให้ได้ ย่อขึ้นมาโอ้ยอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ตัวอย่างที่ไม่ดี
ข้ามตรงเลย
อ่ะน้องเอ็งชื่ออะไร
เต้ครับ
เต้ย เต้ยโซ่นะ เปิด
รับได้
มา
โอ้โหติดดี
อันนี้ เปิด ไม่ได้นะ นี่ดิเปิดขึ้นอย่างนี้ดิ เต้ยเอา มาสวย
เฮ้ยอยู่นี่มันเปิดแม่งโคตรดีเลย
เล่นแค่ให้มันเปิดอย่างเงี้ยเปิดขึ้นมา เปิด แตก
ระยะได้
ถอยดิลูกยัดตัวก็ถอยเอาสิ ไม่ใช่ว่าลูกยัดตัวก็ยก
เยี่ยม
ถอยดิ
โอ้โห
เปิด
เรื่องกินไร้ขาด
ไหนเอาดูข้างหน้าเองยกได้
โยนครับคนโยนครับ
เปิด ดี
เฮ้ยเกี่ยวเลย ยืน
เห็นไหม
เปล่า ใช่
อย่างเงี้ย
ก็เกี่ยวเลยวะตอนนั้นวะ
โอ้ยลืมถอย
เสื้อกระสือเลยนะ
โทษครับ
ดีน้องดีไม่เป็นไร มองไว้มองไว้มองลูกไว้สมาธิกันไว้ ไป นี่มองไว้มองไว้
เอาบอก
เล่น
พร้อม
เล่น
มา เวลายกก็มองได้ดิไม่ใช่ว่ายกก็ปัดหน้าหนีเรายกไม่รู้
วางแผนแล้ววางแผนแล้วไม่ต้องนิดเดียววางแผนแล้ว วางแผนแล้ว
อ่ะพร้อมเนาะ
ถ้าตัวสูงเหมือนเองอ่ะเมื่อกี้ได้แล้ว
ไม่ผมวางแผนไว้แล้ว
หยอด แตก เฮ้ยหยอดเร็ว
ที่อยู่แล้ว
อ่ะมา หยอด
ถ้าไกล
เฮ้ยดุดปอด
นี่แหละ ลูกไกลไม่บล็อกนะ
เร็ว
พลังงานแล้วตอนนี้
เออ เห็นเอา อันนี้เป็นเหมือนคนเขาเสิร์ฟให้เองเลยนะเสิร์ฟไป
อุ้ยลึกไหม
แต่
ไม่มันเตะไม่ไปทางนั้นมันเลยติดเน็ต
มองขาอย่างนี้ เพื่อเราไม่รู้ว่าจะซ้ายขวาไป
ยืนขึ้นไปยืนไป
ให้จังหวะนั่นเห็นไหม
ได้
นี่ว่าเรายืนอย่างนี้ยืนอย่างนี้มันทื่อๆไม่รู้เลย
ยืนคู่เลยยืนหน้าคู่เลย
เดิม
เอาเขาเปิดบล็อกเหรอ
ไม่ลูกมัน
มือไม่ต้องไปเก่งขนาดนั้น
ลูกไม่เป็นตาบล็อก
อย่างนี้เองก็เข่าค้ำดิแบบสบายๆเนี่ยโยกรอจังหวะปุ๊บไป เห็นไหม มันจะมีจังหวะไม่ต้องไปรัวๆขึ้น1 2 2 1 2 1 2ไป
เอาละ ไป โอ้ยจะคล้องลงหลังนี่
ไปไปพร้อม1 2ไป
คล้องเอง
ดี
ยกแบบหน้าทำไมวะ
พร้อม1 2ไป ดีเล่นดี
ไป
เฮ้ยอย่าทำน้องเขา
พร้อม1 2ไป
เฮ้ย
ย้อน ทำอะไร
เตะวะ
ต้องไงวะ
โคตรเองนะ
2ให้เร็วให้เร็ว วิ่งหลังเท้า ไปหลังเท้าวิ่งไปแปรป๊อกวางไปเลย
ผมหลังเท้าไม่ได้พี่หลังเท้ามันยืดขึ้นแปลว
อ๋อเท้าปวดใช่ไหม เหมือนที่เล็บ ปวดเล็บอยู่
ผมไม่ได้ปวดเลยพี่ผมปวดตรงเนี้ยเลย ก็เลยไม่อยากวันนี้ยังไม่อยาก
ดันแบ็กอะดิ
ครับ
ดันแบ็กเอาดีแล้วเดี๋ยวให้มันเจ็บเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ชินเดี๋ยวมันก็ด้าน
เร็วดันสูงไว้ปุ๊บกล้าเล่นเนาะ
ให้จังหวะตัวเองดิเรารู้ว่าเราเริ่มลนใช่ไหมแล้วก็ช้าๆ1 2มองลูกมอง
3 1
ปั้ง
โอ้
นี่ยังมาเพิ่ม
มันต้องมองสิตะกร้อมันอยู่นี่เนาะคนเสิร์ฟร้านก็เสิร์ฟ1 2
ไม่ถอยรับ
เออแล้วทำไมไม่ถอยอ่ะ ทำไมเองลองขว้างมา เปิดลูกก็ได้ให้ไปข้างหน้าถ้าเปิดเราข้างอะไรมันลำบากพร้อม เปิด
ไป สวยปัด โอ้
เตะไม่ตายเฉยเลย
ตักเกียร์
3เก็บ
เปิด
ไม่ เฮ้ยมันจะเดี๋ยวอ้อม
ลำบากไหมเปิดอย่างนั้นเราวิ่งลำบากป่ะ
ลำบาก
เอาใหม่เอาให้นิ่งนิ่งๆครับ ไม่ต้องไปลนขนาดนั้นลูกคิดว่าลูกไม่แรงลูก
อย่ามาอย่ามาอีกอย่ามา
เอาไหม
พร้อม
ไปหาแล้วนะไปหา เอ็ด ปล่อยเด้อ ไปเตะแล้ว
จังหวะไว้
ไป
นี่เปิด
หลัง เร็ว มาแล้ว เอาละเจ็ด ยัน เฮ้ย
ดี
โอ้ย
นั่นแหละนั่นแหละจังหวะนั้นดี
ครับ
เอาใหม่เอาให้ได้เอาให้ขึ้นนี่เห็นไหมถอยเข่าตั้งก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแปรเสมอไป เออ ยังคิดหล่นไง เออเหมือนกลัวตะกั่ว ไม่ต้องกลัวมอง
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
กูจะเตะมึงกูจะเตะมึงมองแค่นั้นแหละ
ไปปัน
เนี่ยไป
รองเท้ามันหมดดอกแล้ว
นิ่งๆดิเองนิ่งไงเองได้อยู่แล้ว
เหยียบไม่มีความพุดเลย
คิดว่าเป็นหน้าเมียก็ได้ เนี่ยปกติพี่ตามเวลาขึ้นฟ้านี่คิดถึงหน้าเมียก่อน
ไป
ตัวขึ้นรถอะไรเนี่ย โอ้ เจียมสูงเกินไปนึง
ธรรมดาแหละหัดใหม่ๆมันจะรู้สึกกลัวมันเพราะว่าเรากลัวว่าลูกจะมาเร็วมาค่อยใช่ไหม
เอ็ด
ตอนนี้เลิกคิดเลยแค่ว่ามาไงกูเอา ตอนที่เขาว่าทำไงก็ได้ให้แปลก
โอเคฉีกเว้ยถ้าแกตามน้ำมาได้อยู่
พอตะกร้อถ้าเราเปิดได้เนี่ย มันเล่นได้แล้วไงเอา นั่นแหละเห็นไหม ทีนี้สมมติว่า เองยืนมือสามนะ
ครับ
อันนี้เป็นตัวยกนะเปิดให้เพื่อนยก
สุดไปครับ
กอด นั่นแหละ ถ้าอยากจะเล่นคู่กันซ้อมกันไว้เล่นคู่กันไว้ ทีนี้เอาเปิดเหมือนเดิม ยกทำไมก็ได้ยกได้นั่น
ขวดเบียร์ตุ้ม
แต่เน็ตเป็นอยู่ตรงนี้ไม่อยู่ในนั้นใช่ไหมเองยกนั้นตัวเตะเขาเตะไง ยกเข้ากลางป้อนเข้ากลาง
9-3
เปิด มาทำไมก็ได้ยกเข้ากลางไว้เตะไม่ได้เตะไม่ได้
ไม่เข้า
ใช่หรือต้องมายืนนู่นมันจะได้รู้เออเข้าใจต้องมายืนหน้าซ้าย
ขอเองยกขวาเนาะ
ใช่พี่
พร้อม ไป มาเนาะป้อน เนี่ยเห็นไหมเองเริ่มเป็นสไตล์ละเริ่มแบบเริ่มปล่อยขาแต่ ยังไม่แม่น การปล่อยขาต้องมองลูกไม่ใช่ว่า ปล่อยขาเพราะเรายังไม่
บอกมึงดูอ่ะ
ได้เกจิขนาดนั้นเอาไป
โอ้โหที่บอกเลยบอกเข้าข้อเลยเข้าข้อเลย
ยก เห็นไหมเนี่ยมอง
แต่ไม่ต้องสูงขนาดนี้
เนี่ยเองดูนี่มองแล้วก็ยกขึ้นไปป้อนขึ้นไปมองตามลูกเลย
ได้ลืมไปว่าเจ็บอยู่
สรีระเองมันได้น่าเล่นตัวยกอ่ะอ้าวเปิด ยก
โอ้โห
เน้น
เต็มขาเลย พี่เตะขาตัวเองก่อนยกเมื่อกี้
เราไม่ขาดจังหวะ ตอนนี้ก่อนเล่นลองหัด เนี่ยโดดเรื่อยๆสะบัด1 2 1 2เพื่อให้จังหวะ แล้วก็ก่อนเล่นหลังเท้าอย่างนี้ดอกนี้ อย่างนี้เขาเรียกกลายว่ามันจะซ้อมความแม่น ในการเตะลูกเองจะเลือกอะไรทีนี้เองซ้อมรองเท้าก็คล่องเนี่ยอย่างเงี้ยเตะข้างเท้าก็ได้เตะเต็มเท้าเอาปลายตีนติดลูกก็ได้ ซ้อมอย่างนี้บ่อยๆแล้วมันจะแม่น
เอาลง
ไปน้องลงไป อ้าว พี่ออกพี่ต้อยพี่พร้อม
ครับเดี๋ยวให้น้องคนนั้นไปไหนล่ะ
กลับแล้วครับกลับแล้ว
ได้
โอ้ยอันนี้เขาอ่อยไว้กิน
ปล่อยก่อนเราอ่อยไปก่อนเราอะ หัวค่ำอยู่
เอาเลยไหม เอาเลย
รอเลยไหม
เป็นลองปล่อยเพื่อนนี่ปล่อยมือสามเขา เอาน้องยกมา ลูกเลยหัวปล่อยมือสามเลย เองมารอเตะมาทิ้งรอเตะ
เอาจานเท่เหรอเนี่ย เมื่อกี้จานได้ทีมอะไรครับ โอ้บอกแล้วจานจะเข้าไป เชื่อผมเลยอ่ะ
เตะ100 จุดก็จริงนะพี่ไม่อยากเจอ
มีงานเข้าแล้ว